Techin Family สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคน มาเที่ยวร้านร้านหมีแบแบนะครับแล้วผมก็จะพาเข้าไปทัวร์นะครับ
โอ้ยเตชิน
มีนกด้วยแม่
นี่แม่เหมียวไปทางนี้ลูก
หนูจะไป
นี่แม่เหมียวไปทางนี้
พาแม่ไปทัวร์
โอ
เฮ้ยแม่ของเล่นให้เด็กด้วย
้ อ่ะพี่พี่เตชินกอดหมีหน่อยแล้ว
ตะกุนมีอันนี้ด้วยอุ้ยต้นทุเรียน ตะกุนต้นทุเรียนอยู่ทั้งหลัง
โอ้มีทุเรียนด้วยเนาะ
แม่ต้นทุเรียน
ต้นทุเรียนด้วยลูกทุเรียนน่ารักมากเลย ที่นี่จะมีสนามเด็กเล่นด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็ดด้วยครับ โอ้ยมีไก่ด้วย กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก มีอะไรบ้างครับเด็กๆมีไหม
อูดอูดอูด
หมู
ตัวใหญ่มาก
เตชินพาไปดูหมูเฮ้ยเตชินไม่ได้
แต่ชิ้นอยากกัด เดี๋ยวมันกัด แต่ชิ้นไม่กลัว
เตชินห้ามจับนะครับเดี๋ยวเขากัดนิ้ว นี่นี่มาดูนี่ก่อนเป็ด
กากากาไปอาบน้ำนะคะ
กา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  ปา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  เฮ้ยดูหมูเขาคันดิอ่ะถูจับถูเอาดู คันแล้วนะ หมูคัน พี่เตชินมาล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อนอ่ะเปิดมือล้างมือก่อนเมื่อกี้จับน้องหมูนะครับล้างมือก่อน ล้างมือ ล้างมือเลยเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันแล้ว
มีครอบครัวด้วยนะแม่
อืมไปเดี๋ยวพาแม่ไปดูตรงนู้นหน่อยพาเพื่อนๆไปดูมุมนู้นหน่อยได้ไหมครับ
และอันนี้ก็คือไก่โอ้โหเสียงดังมาก นี่ชิงช้านั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งได้ มีกระต่ายด้วย
เนี่ยกระต่าย
โอ้เขาวิ่งมาหาเตชินด้วยนะ กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย
กระต่าย เนี่ย
เขาวิ่งมาหาเตชินด้วยเมื่อกี้
เอ๊ะเนี่ยเนี่ย น่ารักอ่ะ กระต่ายน่ารักกระต่าย กระต่ายกระต่ายก็คือ เข้าไปในนี้ กันไหม
ไปนู่นไปดูตุ๊กตาหมีกันค่ะ
ไปดู
นี่มุมใครมุมมันเลยนะ ที่นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
มีต้นกระบองเพชรด้วยยาย
อย่าเอามือไปจิ้มนะ
เดี๋ยวนี้มันปักมือ ไปข้างในนู้นกัน
ไปนั่งกับพี่หมี
แม่ตอนกลางคืนน่าจะสวยใช่ไหม
ครับผมไปนั่งกับพี่หมีข้างในกันดีกว่าเนาะไป
ไปไปลองห้องแอร์กัน
ไปเลยข้างใน
แม่เมียกวางนอนอับเลย ขี่ได้ไหมเนี่ย
โอ้พี่หมีตัวใหญ่กว่าเตชินอีกนะ
เขาติดมือ
นั่งหมี นั่งม้านั่งม้าโยกนั่งม้าโยก
ไปไหนต่อ
อร่อยไหม
อ่ากลับร้านมา
อร่อยไหมใบเฟิร์นอร่อยไหมคะเตชินอร่อยไหมครับ
อร่อย มาแล้ว ได้ละ
อืมคุณ
แม่จะจกหน้าหมีแล้วนะ
เรา
จกหน้าหมีไหมเป็น
แล้วก็รีวิวเลยเพื่อนอร่อยไหมรีวิวเลยเพื่อนทำเลยเพื่อนพูดเลยก็คุณอ่านอยู่
อร่อยมาก
<coughs> มองกล้องแล้วก็รีวิวให้กล้อง
อร่อยมากเลยค่ะ ชอบไส้ข้างใน ชอบข้างในมากกว่า
เรากิน โกโก้ปั่นอะไรวะโกโก้
มาอีกไห
แต่เขาทำเข้มข้นนะเธอ
อันนี้ของเจชินมักกะลอน
อืม อืม
วันนี้ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะคะ
ไว้รอบหน้าพามาใหม่
ไว้รอบหน้าพามาใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มีของเล่นเด็กด้วย
อุปกรณ์มาตรงนี้ นี่
อะไรคะ
นี่ค่ะ ข้าวโพด นี่ไง ข้าวโพดเป็นโอ่งเต็มด้วย ไหนอยากคะ
พี่ชิน
ข้าวโพด ว้าวขนาดนี้สวยมาก เออไป ดูกันนี่นะเต็นไม่มีคืออะไรอ่ะ แม่มีอะไรเขียวๆใต้น้ำก็ไม่รู้อะ แม่อะไรเขียวๆใต้น้ำอ่ะ
ไหนครับ อ๋อ ระบบน้ำ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย